สวัสดีค่ะทุกคน เราก็จะมา ASMR กันใน fidget นะคะทุกคน เรามีทั้งหมด 4 ชิ้นนะคะ เริ่มจากชิ้นแรกอันนี้นะคะ ถ้าหมุนจะไม่ค่อยมีเสียงกดดูกันดีกว่า เรียบร้อย 1 ชิ้นผ่านไป ชิ้นต่อมานะคะคือ pop it รูปหัวใจ เป็นประมาณนี้ เรียบร้อย ต่อมา เราจะเก็บสับปะรดไว้สุดท้ายดีกว่า Simple Dimple นะคะ และสับปะรดของเรา ของโปรดเลยนะชิ้นนี้ทุกคน ขนาดบีบยังมีเสียงเลย